ดีเอฟท่านสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนครับ มื้อนี้พบกับผมตามเคยนายหมูกี้รีวิวนะครับอ่ะวันนี้ผมมีรถยนต์เข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกันคน FC ถามมาเยอะมากเลยครับรุ่นนี้ขายดีมากเลย เจ้า isuzu Dmax SL นะเป็นปี 2002 หรือปี 45 นะเป็นตัว SL รุ่นเริ่มต้นเป็นเครื่องยนต์ 2.5 Direct นะ 2,500 cc ครับตัวอึดตัวทนตัวประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้เป็นตัว SL กระจกมือหมุน แต่ที่จริงรุ่นนี้จะไม่มีพวงมาลัย power มาให้ แต่ว่าผมได้ตั้ง power เบ็ดเสร็จให้เรียบร้อยหมดแล้วนะพร้อมพวงมาลัย power มาให้เรียบร้อยนะครับสีสันสวยๆเหลื่อมๆเงาๆฉ่ำๆนะครับเพราะว่าได้ขัดสีให้เหลื่อมๆเงาๆเลยรถซื้อไปรถพร้อมใช้งาน ซื้อไปรถคันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องซ่อมผมบอกเลยว่าพร้อมขับไปเลยช่วงล่างดีนะยางดีสี่เส้นนะครับผมนะนี่ครับเป็นสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินในนานๆทีได้เจอนะตัวนี้เนี่ยจะเป็นปี 45 เป็น D-Max โฉมแรกๆเลยนะที่ทำตลาดนะตัวเป็น D-Max โฉมแรกๆเลยนะให้ดูครับทรงรถทรงสวยทรงดีนะรถบอกเลยว่าสภาพเนี่ย1ใน100ก็ยังว่าได้เดิมๆนะเดิมๆครับรถสภาพสวยๆ1ใน100ก็ยังว่าได้ครับสภาพสีสันสวยๆเห็นไหมครับนี่จอไซแดดดีบอกเลยว่าสีสันสวยมากเลยนะครับตัวนี้ นะครับให้ดู ส่วนประกอบกับบ้างเก็บสีบางจุดผมเก็บสีตรงนี้นะ เก็บสีตรงนี้กับฝากระโปรงนะนอกนั้นก็คือรถเดิมทั้งคันหมดเลยนะครับนะนี่ เห็นไหมเห็นไหมครับสีสันสวยๆเลยนะครับนะครับ เก็บให้เหลือๆสวยๆฉ่ำๆรถพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะอ่ะเรามาดูเรื่องยางกันบ้างครับยาง เป็นยางดีสตูนนะดอกยางก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะดอกยางก็ถือว่าโอเคอยู่ขับใช้งานได้อยู่ นะแม็กสวยนะเป็นแม็ก all new นะเป็นแม็ก all new ให้ดูครับตัวคันซีนะ ตัวคันซีสวยนะคันซี body สวยครับคันนี้เป็น D-Max รุ่นยอดนิยมนะครับผมนะนะครับ เห็นไหมตัวนี้เป็นตัว SL มันจะมี SL SX SLX แต่ถ้าเป็นตัว SL จะเป็นรุ่นไม่มีพวงมาลัย power เป็นกระจกมือหมุน แต่คันนี้ได้ติดตั้ง power เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผมนะนี่อ่ะ เดี๋ยวดูตัวคันซีกันหน่อยครับ ตัวแชสซีคันซีสวยๆนะครับนะ คันซีสวย body เดิมนะครับผม ให้ดูกันหน่อยครับนี่ ให้ดูครับนี่ คันซีสวยๆเลย body เดิมๆนะครับผมนะบอกเลยว่ารถเด็กสภาพสวยๆเลยนะครับผม นี่เดิมๆครับอ่ะเรามาดูเรื่องของภาษีตัวรถกันบ้างนะ ภาษีตัวรถนะครับนะต่อให้เรียบร้อยแล้วนะ23หมด23กรกฎาคมปี68นะต่อให้เบ็ดเสร็จที่เรียบร้อยใช้งานถึงปีหน้าเลยนะปี68ค่อยหมดนะใช้งานได้ยาวภาษีปี68นะอันนี้สำคัญครับรถยนต์ระยะเรา เล่มทะเบียนมีครบพร้อมโอนนะเล่มก็อยู่นี่ครับซื้อกับผมไว้วางใจได้เลยครับว่ารถยนต์มีเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนทุกคันนะ นี่ป้ายนครพนมนะป้ายล่าสุดบน5047นครพนมนะ ป้ายนครพนมรถก็จอดที่นครพนมนะครับนะมาดูกันได้ครับที่ร้าน นี่ครับเก่งรถบ้านนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราดูตัวรถทรงรถกันบ้างครับผมนะ ทรงรถก็โอเคนะครับผมนะทรงดีทรงเดิม นะครับทรงหล่อๆเลยคือซื้อไปนี่รถพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะเป็นรุ่นยอดนิยมครับตัวนี้นี่คอยดู เห็นไหมสีสันก็เดิมๆนะครับนะนี่ตอนที่ผมได้มาเนี่ยสีสันเดิมกว่านี้อีกแต่ผมก็เก็บให้มันสวยงามนะครับนะ นี่ครับไปดูครับภายในนี่ ภายในสวยนะภายในสวยเลยนะครับผม ให้ดูครับเบาะเป็นเบาะหนังเลยนะครับนะ เป็นเบาะหนังครับนี่แต่ถ้าเป็นตัว SLX จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะรุ่นนี้ นี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหม คอนโซลอะไรพวกนี้สวยๆเลยนะครับผมนี่ เบาะเป็นเบาะหนังถ้าเป็นตัว SLX จะเป็นเบาะกำมะหยี่ถ้าเป็นตัว SX กับตัว SL จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูภายในนิดหน่อยครับ ภายในแคบก็สวยๆนะครับนะนี่เบาะแคบก็สวยๆเลยนะครับผมนะให้ดูครับแผงเพดานโอ้สวยมากให้ดูคุณดูครับโอ้โห พลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ป้ายแดงเลยนะครับนี่ พลาสติกไอม่านมันแดงยังไม่แกะเลยนะโอ้โหเดิมมาก สดมากเลยครับสภาพเนี่ยสดๆเลยนะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวผมพาดู เป็นอาร์คกันบ้างครับผม เนี่ย เป็นอาร์คเดิมนะครับนะนี่ครับ เข็มเป็นอาร์คเดิมๆนะรถไม่มีการพลิกคว่ำหรือว่า ชนหนักชนเบาเลยนะครับเดิมๆนะผมนะอันนี้การันตีได้เลยครับว่ารถเดิมๆนะครับผม นี่ครับนี่เห็นไหม เห็นไหมมีตะเข็บเม็ดอาร์คทุกตัวนะครับผมนะนี่ครับ นี่สวยๆนะครับเดิมๆด้วยนะครับผมนะ เห็นไหมครับข้างนี้อาจจะมีน็อตขยับไปเก็บสีจากผมไม่ได้ตอนที่ได้มาแรกๆเนี่ยไม่ได้เก็บสีนะเดิมๆเลย นี่ครับรถสภาพสวยเดิมๆเลยนะครับนะอ่ะเราก็มาดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะด้านท้ายก็บอกเลยว่า ทรงดีทรงเดิมนะครับนะทรงสวยเลยเดี๋ยวขอให้ดูครับ เก็บสีมีหนาบางมีดางบ้างนะนี่แต่ว่ากระบะ เดิมๆเลย นี่ กระบะเดิมๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูตัว ล้อแม็กครับยางดีสีเส้นคันสีสวย นะคันสีสวยๆเลยนะผมนะ นี่คันสีสวยเลยนะครับผมนะรถสวยๆบางๆเดิมๆไม่แห้งเลย นะผม ให้ดูครับนี่ เห็นไหมครับนี่ คันสีสวยๆเดิมๆให้ก้มให้ดูชัดเจนกันไปเลยนะครับผมนะ นี่ครับนี่อ่ะ เดี๋ยวพาดูด้านท้ายกันบ้างยางดีสี่เส้นนะครับรถซื้อไปคือรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ ให้ดูครับทรงรถก็บอกแล้วว่าสวยๆเดิมๆครับพ่อพี่น้องนี่ ทรง body เดิมนะครับนะขับไปทางไกลนี่คือสบายอีซูไม่จุกจิก นะบอกเลยว่าเป็นรถที่อายุ 20 ปีน่าใช้งานอยู่เหมือนกันนะนี่ครับ นี่ครับให้ดูด้านท้าย ท้ายก็บอกเลยว่าสวยๆนะครับนะนี่ครับเดี๋ยวให้ดูแกะดูกระบะกันสักหน่อย นะผมนี่ กระบะก็ เดิมๆนะครับผมนะ กระบะก็เดิมๆนี่ เดี๋ยวให้ดู พื้นกระบะ ไม่ผุไม่พังไม่ก่อนนะครับผมนะ พื้นกระบะไม่ผุไม่พังไม่ก่อนเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวให้ดูข้างนี้ครับ พื้นกระบะไม่ผุไม่พังไม่ก่อนนะครับอันนี้การันตีได้เลยครับ นี่โอเคนะครับรถสวย ครับนะรถสวยครับวันนี้บอกเลยว่ารถสวยอยู่แล้วนะครับผม ดีแม็กตัวนี้รุ่นยอดนิยมนะครับผมนะ นี่ครับ ป้ายทะเบียนก็ตามนี้นี่คือกรอบร้านเก่งรถบ้านนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวดูตัวแชสซีกันหน่อยครับผม โอ้ แชสซีเดิมนะ แชสซี body สวยนะครับผมนะไม่มีการเสริมเนมใดๆทั้งสิ้นครับเดิมๆแล้วนะ ไม่มีการเสริมเติมแต่งเนี่ยมันจะสิ้นครับเดิมๆครับโอ้โห เดิมนะครับเนี่ยมาดูครับตัวกระบะ ตัวพื้นกระบะสวยๆนะครับไม่มีผุกระบะไม่ผุไม่พังไม่ก่อนงามๆครับพี่น้องคันซีสวยแต่ว่ายังไม่มียางอะไรมาให้นะครับยางอะไรเดี๋ยวผมหาให้นะครับนะตอนที่ท่านซื้อออกไปเรื่องนี้ไม่ยากเดี๋ยวเราบริการให้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราหายางอะไรยางเปอร์เซ็นต์สภาพดีใส่ให้นะครับนะให้ดูครับ นี่เห็นไหมครับนี่แหนบเดิมเลยนะครับนะ รถทรงดีทรงเดิมเดี๋ยวให้ดูครับด้านท้าย นี่เห็นไหมครับ ทรงโลๆนะครับนะขี่ไปวันนี้ก็บอกแล้วว่าไม่ตกยุคนะครับนะขับไปไหนก็บอกแล้วว่าโอเคละ รถเดิมๆนะครับนะ นี่ เดี๋ยวรถเดิมๆสีสันสวยดีแม็กรุ่นนี้เนี่ยผมอยากรีวิวมากเลยนะเพิ่งได้เข้ามาใหม่นะครับ ยางดีสีเส้นคันซีสวยนะครับผมนะ นี่ครับคันซีต่างๆสวย นี่คันซีต่างๆสวยอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่คันซีสวยๆเลยนะผมนะ นี่เดิมๆเลย สวยๆนะครับอ่ะเดี๋ยว ก้มไปดูตัวแชสซี body กันหน่อยนะครับ ให้ดูครับ คันซีสวยๆเลยนะครับเดิมๆ นี่นะครับนี่คันซีสวยนะครับผม เนี่ยอ่ะเดี๋ยวพาดูภายในฝั่งขับกันบ้างครับ พาดูภายในฝั่งขับกันบ้างรุ่นนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับผมเป็นกระจกมือหมุนใช้งาน basic basic ง่ายๆนะครับให้ดูครับซึมซอกหลิวตรงนี้ น็อตแก้มข้างไม่มีการขยับเลยนะครับผมนะนี่ น็อตแก้มข้างไม่มีการขยับซึมซอกหลิวต่างๆยังเดิมๆนะครับผมนะอ่ะ ในแกะเม็ดอาร์คให้ดูกันสักหน่อยครับผม นี่ครับ เม็ดอาร์ค เดิมๆนะครับผมนะนี่ครับ หมุนเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับผมนะภาพอาจจะสะท้อนแสงนิดหนึ่งนะครับนะมันแดดอาจจะแยงตานะครับผมนะนี่ครับแต่การันตีแล้วว่าตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับนะนี่ครับ นี่เม็ดอาร์คกลมเรียงสวยนะครับผมนะเดิมๆเลยนะครับผม ให้ดูครับนี่ เห็นไหมครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับการันตีแล้วว่ารถเดิมๆไม่มีการพลิกคว่ำแต่แข่งหนักแต่แข่งเบาไม่มีนะครับผมนะไม่มีเดิมๆนะครับผมนะการันตีได้ว่ารถเดิมๆนะครับผม ขอเก็บเม็ดอาร์คสักครู่ครับ เนี่ยอ่ะ ให้ดูครับภายใน คนขับก็สวยๆนะครับนะภายในคนขับก็สวยๆเบาะสวยนะบอกเลยว่ารถอายุสภาพอายุรถ20 ปีเนี่ยและสภาพนี้ถือว่าหายากอยู่เหมือนกันนะครับผมนะ นี่ครับนี่สติ๊กเกอร์บอกลมยางอยู่ครบอ่ะ เดี๋ยวพาสตาร์ทรถยนต์ให้ดูกันหน่อยนะครับว่ารถยนต์เป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวพาสตาร์ทรถยนต์เครื่องยนต์ครับผม โอเคครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายคันนี้นะครับนะปกติรุ่น SL จะไม่มีพวงมาลัย power แต่ผมได้ติดตั้ง power เรียบร้อยแล้วนะครับนะ นี่ครับหมุนมือเดียวหมุนได้เลยนี่ นะครับนะ power ครับพวงมาลัย power เรียบร้อยนะครับผมนะเปิดแอร์กันสักหน่อยครับผม นี่แอร์เย็นนะครับนะ การันตีว่าแอร์เย็นเพียงเพราะนะครับรถซื้อไปรถพร้อมใช้งานได้เลย นะครับผมนะคันนี้นะครับเรือนไมล์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับนะเรือนไมล์ระบบ basic นะครับนะนี่เห็นไหม รอบขึ้นเลขไมล์ก็ 390,000 โลนะเลขไมล์ 390,000 โลนะเกือบจะ400,000 โลแล้วก็ไม่เยอะนะพอรถวิ่งประจำทุกวันแต่ว่าลูกค้าได้ทำการ service ตลอดเลยนะครับนะนี่ครับ เนี่ยลูกค้าได้ทำการ service เข้าศูนย์ตลอดเลยเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับลูกค้าได้ทำการ service เข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับผมนะนี่ครับลูกค้าเป็นน้ำมันเครื่องเรียบร้อยลูกค้าเจ้าของเขาเป็นคนดูแลรักษารถดีมากเลยนะคันนี้ก็บอกเลยว่า แอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องเสียงในตำนานนะเครื่องเสียงก็ เปิดได้อยู่นะเปิดใช้งานได้แต่ว่าไม่รู้มันเปิดยังไง เอานะแต่บอกแล้วว่าเครื่องเสียงอยู่แอร์เย็นเพลงเพราะนะเกียร์ก็บอกแล้วว่า เกียร์เขาได้ปกติคลัตช์เหยียบดีเหยียบนุ่มเหยียบม่อนนะครับนะ นี่คลัตช์เหยียบดีเหยียบนุ่มเหยียบม่อนนะครับนะ เกียร์เขาได้ปกติเบรกมือก็ อยู่จึกอยู่จึกนี่ให้ดูครับคันนี้นี่ ม่านบังแดดยังไม่แกะออกเลยนะครับนะโอ้วัดพระวัดไหนเนาะศักดิ์สิทธิ์ครับสาธุครับผม นี่ครับแผงไม่ได้สวยๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราพาดู signature คันนี้กันบ้างคืออยู่หน้าของเครื่องกันนะผมนะครับเราพามาดูภายในของเครื่องกันบ้างคือ signature ของคันนี้ที่ห้องเครื่องเรานะขนาดเครื่องยนต์เป็นขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีเทอร์โบ direct injection นะเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์มังกรทองนะตัวทองของอีซูซุเลยนะ CJ รหัส CJA1 นะเป็นเครื่องยนต์รหัสตัวอึดตัวทนประหยัดน้ำมันครับสุดยอดในความประหยัดน้ำมันแล้วก็อึดถึกทนนะครับนะไม่จุกจิกนะครับนะเพราะว่าเป็นปั๊มสายนะเดี๋ยวพาดูปั๊มครับผมตัวนี้เป็นปั๊มสายนะ ได้เครื่องให้ดูหน่อยครับ โอเคนะครับเพอร์ฟิตเครื่องดีเครื่องแน่นนะครับเดี๋ยวเงียบฟังเสียงเครื่องสักหน่อยครับผม โอเคนะบอกเลยว่าระบบทำงานดีครับผม ระบบต่างๆทำงานดี power ผู้ติดตั้งให้ใหม่นะครับนะ นี่ครับนี่คือปั๊มปั่น power นะและนี่คือพวงมาลัย power นะนี่ครับ power ติดตั้งให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะว่ารถพร้อมใช้งานครับผม เดี๋ยวให้ดูเกจวัดน้ำมันเครื่องครับผม เครื่องก็บอกเลยว่า ก็ตามกาลเวลานะครับรุ่นนี้อากาศมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ แต่บอกแล้วว่าเครื่องฟิตเครื่องดีเครื่องแน่นนะก็ตามกาลเวลาครับมีแค่ควันเฉยๆแต่ว่าไม่มีน้ำมันอะไรพุ่งออกมานะ ก็ตามกาลเวลาครับรุ่นนี้นะครับผมนะ นี่จะบอกเราว่าเครื่องดีนะ เครื่องโคตรดีครับอึดทนอยู่แล้วตัวนี้นะเพราะปัญหาไม่จุกจิก คนส่วนใหญ่อ่ะเขาจะไม่ค่อยเครื่องเรื่องเดี๋ยวนี้นะผมเป็นลูกค้ามาซื้อรถอีซูทีไรเนี่ยจะไม่ค่อยเล่นเครื่องอีซูตัวเป็น common rail เท่าไหร่แหละ ตัวนี้เป็นเครื่อง common rail นะครับนะเครื่อง2005 common rail นะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะไม่เล่นเครื่องตัวนี้เครื่อง2005เนี่ยเล่นเยอะมากเพราะว่าอึดทนไม่จุกจิกนะครับนะเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับนะ ให้ดูครับนี่คือเทอร์โบนะ ให้ดูครับห้องเครื่องบอกแล้วว่าเครื่องแห้งตื้นๆนะ แห้งตื้นๆเลยนะ แห้งตื้นๆเลยนะเครื่องยนต์โอ้โหโคตรดีนะ นะครับผม บอกแล้วว่ารถสภาพสวยๆนะแอร์เย็นนะ ครับก็แอร์ดูเลยครับแอร์เย็นนะเสียงเครื่องเพราะยิ่งสนอหูมากเลยนะครับผมนะเนี่ยเดิมเลยนะครับผมนะเนี่ย หม้อน้ำเนี่ยหม้อน้ำเดิมเลยนะครับนะบอกเลยว่าแผ่นเพจเดิมๆนะแผ่นเพจเดิมหมุดดำเดิมแท้อีซูนะเครื่องยนต์แบบเครื่องยนต์นะ เป็นแบบ CJA1 นะ นี่ครับ แบบ CJA1 ภาพอาจจะเบลอๆนิดนึงนะครับผมนะ นี่ครับกล้องโฟกัสแล้วนะราคาเครื่องยนต์รหัส CJA1 นะนี่ครับ แผ่นเพจเดิมๆนะเดิมๆครับนี่เดิมๆครับแผ่นเพจเดิมคานหน้าเดิมเลยนะครับผมนะนี่ครับ คานหน้าเดิมๆเลยนะครับผมนะ เนี่ยน็อตไม่แกะไม่ขยับเลยนะครับผมนะ เดิมๆเลยนะครับผมนะ คานหน้าเดิมๆเลยนะครับผมนะรถไม่มีการจิ้มหน้าหรือว่าชนหน้าแม้แต่นิดเดียวนะครับนะการันตีแล้วว่าคานหน้าเนี่ยเดิมๆนะครับนะ สาวสวยเดิมๆนะแถมน็อตข้างนี้ไม่มีการขยับเลยนะน็อตแก้มข้างไม่มีการขยับครับนี่เดิมๆครับ ครับ นี่ครับ เนี่ยน็อตก็ตอนที่ผมได้มาทีแรกเนี่ยไม่ขยับนะมาขยับกับผมนี่แหละเพราะผมตอนไปเก็บสีนะ นะครับ แผงกันความร้อนจะเป็นแผงกันความร้อนเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับนะโอ้โห สภาพนี้ก็หายากอยู่นะครับนะครับ สติ๊กเกอร์การบำรุงรักษารถยังอยู่นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้บอกแล้วว่าเสียงเครื่องนี่นิ่งมากเลยนะครับนะ อ่ะเรียกเครื่องให้ดูรอบหนึ่งครับ โอเคครับบอกแล้วว่าเครื่องยนต์เนี่ยขับทางไกลสบายไม่จุกจิกนะมาละอ่ะคันนี้นะครับ บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้งานทุกประการนะครับผมนะขับทางไกลสบายนะอ่ะคันนี้นะครับผมขอเปิดราคาเลยดีกว่านะผมขายในราคาเพียง 155,000 บาทเท่านั้นครับผมนะย้ำราคาใหม่ครับราคาเพียง 155,000 บาทนะวงเล็บขายเงินสดเท่านั้นนะครับนะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับขายเงินสดเท่านั้นนะครับนะขายเงินสดไม่รับจากไฟแนนซ์นะครับนะขายเงินสดนะเพราะว่ารถมันปีลึกแล้วนะสถาบันการเงินหรือว่าสถาบันไฟแนนซ์เนี่ยเขาไม่รับแล้วละครับรุ่นนี้นะเน้นขายเงินสดอย่างเดียวนะรถมันก็อายุ 20 ปีแล้วแต่ว่าสภาพนี้ก็ถือว่า1ใน100นะเพราะรถพร้อมใช้งานครับคันนี้นะครับซื้อไปนะครับมีบริการให้บ้างครับ มีบริการ โอนให้ฟรีนะครับนะแล้วก็บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะเพราะนั้นลูกค้าซื้อไปผมบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วก็บริการโอนให้ฟรีนะเพราะนั้นรถพร้อมใช้งานนะราคาต่อรองกันได้นะราคาต่อรองกันได้นะบอกเลยว่าสภาพนี้คือพร้อมใช้งาน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภายในของเจ้า Isuzu D-Max เครื่องยนต์ Direct ปี 2005 แล้วนะครับแต่บอกเลยว่าภายในเนี่ยแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับนะเดี๋ยวพาทดสอบขับกันบ้างครับว่ารถคันนี้จะเป็นไงขอเกียร์หนึ่งครับ น้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วยังไม่ได้เติมเลยนะแต่ว่ารุ่นนี้ประหยัดน้ำมันนะครับผมขับไปรถนะครับนะ ตอนนี้มันเปิดไฟหน้าอยู่นะครับนะ เกียร์2นะครับ คันนี้อาจจะอืดๆนิดนึงเพราะว่าตามสไตล์อีซูแล้วมันอืดนิดนึงแต่ว่าขับนี่ขับดี นะนะนี่ครับช่วงล่างนี่แน่นมากเลยปล่อยขับก็ยังปล่อยขับได้อยู่นะครับผม นี่ครับ เกียร์4ครับ นี่ ให้ดูครับนี่ ให้ดูครับผมช่วงลงช่วงล่างก็ นิ่งนะนะช่วงล่างดีนะนะ คุ้มเกินราคาเลยนะนะ นี่เห็นไหมนี่ ช่วงล่างดีครับปล่อยขับได้เลยนะครับผม นี่ คุ้มครับในราคาหลักแสนนะนะ คุ้มเลยนะนะช่วงล่างดีครับปล่อยขับได้เลยนะครับผม เนี่ยนี่คือปล่อยขับแล้วนะนะ โอเคอยู่นะครับผมนะ โอเคครับบอกแล้วว่าคันนี้ขับทางไกลสบายฟังก์ชันออปชันในครบขั้นพื้นฐานนะเพราะนั้นขับทางไกลนี่ขับสบายแน่นอนนะครับผม เนี่ยช่วงล่างดีด้วยยางใหม่4เส้นนะครับนะเกียร์ก็เข้าได้ปกตินะครับนะเบรกก็เบรกอยู่นะครับผมนะเจ้าของเดิมแกเป็นคนดูแลรักษารถดีมากเลยฝากหน้าร้านไว้หนึ่งครับร้านเก่งรถบ้านนะร้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมือง จังหวัดนครพนมแล้วนะย้ำใหม่ครั้งหนึ่งครับจังหวัดนครพนมแล้วนะร้านเก่งรถบ้านนะครับร้านติดกับถนนใหญ่ครับถนนนครพนมท่าพนมหรือถนนชยางกูลนะใครอยู่บริเวณแถวนี้แวะมาดูกันได้ครับร้านเราจะอยู่ฝั่งขาขึ้นไปตัวเมืองนครพนมนะร้านเราจะอยู่เขตอำเภอเมืองนะขาลงไปนี่ขาไปลงไปอำเภอเมืองท่าพนมและลงไปจังหวัดมุกดาหารนะครับนะใครผ่านไปใครผ่านไปผ่านมาบริเวณแถวนี้แวะมาดูกันได้ครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับผมนะอ๋อแล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งครับร้านเรามี Google Map ด้วยนะสามารถเอาชื่อคำว่าร้านเก่งรถบ้านของเรานี้พิมพ์ search ค้นหาใน Google Map และมาตามแผนที่เลยนะพิมพ์คำค้นหาคำว่าร้านเก่งรถบ้านคาร์เซ็นเตอร์และมาตามแผนที่ Google Map ได้เลยนะครับนะพิมพ์คำค้นหาใน Google Map และมาตามแผนที่ได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมมันก็ครับมันก็มืดแล้วครับพ่อพี่น้องเอ้ยครับถ้าชอบการรีวิวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวนะครับเพื่อเจอภาพคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวนะครับถ้าชอบการรีวิวสไตล์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิวนะครับครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณ FC มากครับที่รับชมรับฟังจนจบครับผมครับขอบคุณครับผม